สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องเลขเสริมดวงขอนำเสนอ เช็คดวงข่าวดีตลอดปี 2567 ก่อนจะไปติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเลขเสริมดวงด้วยนะคะ เช็คดวงข่าวดีตลอดปี 2567 ราศีตุล ท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม ถึง 15 พฤศจิกายน ดวงการเงิน ดวงมีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ จากความอุตสาหะหมั่นเพียร ดวงความรัก คนมีคู่มีบททดสอบใจเข้ามา แต่ถ้ารักจริง ก็จะผ่านไปได้ด้วยดี คนโสดมีคนเข้ามาทำให้สุขใจบ้าง แต่ยังไม่ได้คบกันเป็นเรื่องเป็นราว ดวงการงาน การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นในช่วงปี 2567 อาจทำให้เหนื่อย แต่ถ้าอดทนและสู้ต่อก็จะได้รับผลดีสิ่งดีๆ ในระยะยาวอย่างแน่นอน เคล็ดลับเสริมดวง ขอแนะนำให้คุณทำบุญตามวัดเก่าๆ วัดโบราณ เพื่อเสริมดวงบุญบารมีของคุณนะคะ